လည်းဒေါက်ကေညိုဖိုကဒီကကတဲ့မူပပီပခုနစားသမတီစကောပိုဒ်ချန်လေးရချုံလာလေညောကော်ရီမူခုတ်ကျူဘာဘာလိုညောကုတ်ချောက်လေမဲဆောလဲလေလဲလုံးတလီပါလာရတမကော်ရီချပါတာပတ်တော့ရနေလေတကလူပီဘာမူခုတ်ကျူတီရောဒတခလီအခုတော့နဲ့တမသာဝဲဟောက်ကိုစုအစတ် โลฮะโคหุมะกะโมดะตัจุเวลตัลากายูรดะตักซอเลอะดอแฮปาพลาทอกูกูมอนกอดดอบเวกนอพูรคากวยลาวดาเลข่าวสดออนไลน์เนาะยูดะปาลาวเวฟแดชีลุยซอเวเตมาตะหนูญายลอดะชะกะตอคุยลาเรเจียชียะมินิตะครอเกราซาบาดะกซอข่าวสดกวยเวดา ทีโดโกจัวทีลปราปลุละเกทอสาลมคโคจูละตาลคายออิโดมาฮาโกเวดาปัวก,กะเยาะสวอดกะเผื่อหนอเดอฮีเนอะพระติจีโดปัวลอมาดะทีอะมืดกะควานกะนเอตเกรเลเกรอซาบะ,ะหนอตาลคาระทีระปะเมเตมาละตัจูคานะทีเนะ ào về đó chu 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 thì nó học là này về à à mỏ nó ú à lơ chu là này à về đó này bắt bận lo qua xếp để là về ban ba này ai <laughs> này ta mê bạc ta chu tết là này thì có qua quê quê qua kho nó ta qua cái ta qua ทู่เหย่อวารุโผล่เกเลยดอกเอาไว้ไเนี่ยวันกิเต็มอะตามมาสัตวาทั้งแบบฮัคุคตุรุทั้งแบที่ก้อนตัวอุ้งเกือบเกิดแบบบ้าดอกที่ก้ดูสูดูกับมอนเสื้อผ้าเกรซรูเกดดูดอกเกรซสูบปากับมอนเลยที่ก็อนฉีดเสืาอเมริกันอะตาชูตาชาตาทีจะโทรดอกกลิ่นมือตัวเกทัวเวส บุเวด้าอัเชกตอลักคูกข์อกระโดดสาตบล้อหรือรปเตบ้าบไปไม่กว่าหลโฮอลีบายไบหรือตามหาสาวเสพเมตตาปนนกนเมตตาปนนกละโอุพราทวบดีสตาสิบป่ากวยป้าเวด้าสุนล่อนืนดอตัสโซเน่ยกวยเวด้นอนดีอีเด้ ว่าดูประวัพเนี่ยผู้สปลอกกว่า,วาเวลาดวมมาหลอที่เดิมมาปรมาเดิเพื่อชินเนที่กว่ากุเวดได้เนาะดลวลอมาเวมุดกับควายกันเนาะเอเทวาสารเลือ,อเลงท่เนปอที่บ้าอีหลอตะโกคาที่กว่านาเนาะที่เนี่ยเฮด้จาตก่น้ำป่าอันนอร อ่าดูมันนี่เหรอที่เวดานะชงค์ก็มามาแฮกเลเวลเล่เซญะบาอาร์เคราตัววอลตักเคราตาแจเนี่ยอเวดาโอเวดาเลบุกเลที่ว่าคิกัจจะกัจจะกัปปาเยตาเลวางย่อเนี่ยเอาโอมุตะเลที่ทีบักเตมาญะลิโซเลที่ทีเนี่ยเนาะตักสอปะพราแพทินลุยซอตะนี่ญาอิตะเนาะตักสอตะเนบาก็แล้วเข้าสดเน ปลาวดะตะเกราะสารนี่เลมื้อหน้าโคเลสซิสโซลมหานีอกอตานะฟอร์เดชั่นสมาคมกลุ่มห่ายกลุ่มไหลลำพูนหอเลปู่ตะเกราะนะต่อต้อกับดาวแฟนศักตอกบะเลพิธากันเด้เทงณัฐพงษ์กับเลดตงรสานนี่เนาะนายเลดตุตุบายูชุมอะวะเลปัจเจตาลอลกะขื้อแต่ว่าเนาะ ดตาลอตากเลนแลมพูนละปูจุจุดทางแม่ล่ออําเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเนาะเอาเวลาเนี่ยเมเลยว่าปากนอฮิเนาะนะเกกญอละมอทีอ่ะกญอละปาทีอ่ะเอาเวลาอู่เวลาผีนี่เนาะดปราล่ะบามูบาดาติฟาเนบาตาเชฟูอู่ตาเตอเหลือตาฮือกอเกท้อสะดเอาเวสปะเลเวลานี้หอเนาะโดปัวเลอัก อมูดาเน่มือดอบตเรตั้งคือทอกับซท่อนาะปพกู้ภัยเส้ผ้าเนาะแล้วก็เต็มอาบการดอสเดือตาอะเกทอสายเส้ผ้าบ้านเลยนึกว่ามาเสกไว้เลิกือเดือดจัดแต่สุดาตไฟปกครองเนาะตำบนไม่ล่อตาเลไฟปกครองเนี่ยเปิดดาปรราศนแล้วเลสวอซับเปล่าเนาะเดือเลอะเลรู้ไม่้เลสวอซับเปล่าไม่ร ดอต no? uh ki mm. ู้เาเลยบกเบอสิห้าเลยสวัป ok ุเอาวลรบ้าคูรสัเนาะบาลูกคือเอไว้รบเปลือมรามต้าเกล้าสานเนี่ยเลยสวนสินลุยหมูที่สีเนาะฮ้่มต้าเชตอนเนี่ยเลสซนารีมุนาคอาดีเนี่ยชีวตปูรูดบวนบดอกปูเนาะเนี่ยมีมือนอปลาก็เทาก่อนนอกจากสิบ้าเก็กระเทาโพลีดก็จีบปูเพลย์ไว้สกบ้าชาตินะเก๋ปลาอามีมือสิบ้าดอกบ้าที่กลัว เถี่ตเล็กเกลยวเน่เนี๋ยชมมจีบปุปะเนาะเอนเาะอะไรป่จีปูใช่หรอหลอม่าเว่าขี้กันเนอมีตะวีบาสควาดูไปเตะบ้าตักซอดป้าาทาวดินี่ยบะเนาะเตะไว้ามืดละควาดละพอพลอยเวด้าเลยที่ดูขู่จวนเนาะขู่เวด้ดุหมะเนาะดอมุขคนเนี่ยจู่เฉดเตะเวด้าแ้มุขคจู่เฉดเตตซอขีซอเลย ดเมตาจุคาบาดูลกเมืกมาดูมาล้ตาเกาดิลอกตักซอปาพระารักดอกเวดาเตเวดาล่าสุดแค่แคอีเนเตเวดามูกเนปวบามูบดาเส้นฟาคือเกลเซคือเกวเวดาปวหลอมมาที่เวดาตการีลอหอหลอดดีตการีที่เวบาดอก for เอ่ออาไวแล้วคูซีล่ลังูหเนาะล่เปู่มัเอาไว้คูทอรอสะดอลูกคูดีไว้ได้กว่าละออกมาสิผ้าดอตับไปกันเดีลยเนาตาลึกด้วยด้วยโอ้โดนาตาถูกตาต่อจะเต็บตาดานข้าเนี่ยก็บ้าหลอมาคือเด็กถอพผู้อพูลอชอเดอหมอดอปู่เสีก การสื่อือดูม็กว่าเดือพด้วยไม่ดูแต่การคือดชมงเรโอ้โนะต้งย้อนฉบัเนาะแค่คืนนี้เนาะตั้สองแปดพลังเวดอปเวกันย้อนไปเรื่อปูเนาะล้วันเกิดตายนี้เวโพสเรเว้ดะเลฟสบูปเนาะแต่ว่าตั้เกทท้สาวเวอันนี้อันนี้สียชีวิชีเลซะ กุรถาสัญญาเนี่ยตะถีหนอตะบลบานเนี่ยอเมตตาลอปิลอปุตตาลาอกุรถาสสตะบลเลตากโคคามโคจุติดกโคยกวาดาเนาะทิเคกวาดาเปกเตมาเนาะดอเวตกาเนี่ยโพสลอเวดาอะมีเวดาและสุภสินแสนตระกูลชายเนาะเทวะดาสาราเพลสาสิ่งยารัสาเนี่ยสัตติภะตัตติอีหนอตะบลบานสิกโคเนี่ยหนอ เอาไว้ได้เมไว้ได้ตักกระสอเขาสดป่าผาทอเวดเดเปอร์ป่าผาทอสกาตาสุอุสัเดเปิร์ดอปุเวเลยเลือบปูลำพอาฮอกกัวน้อดอปุเวกันยอู้เสื้อผ้ากันลูกาเขือนเสื้อผ้าเลยบาสเกอดอตาถูกตาตอนไม่ให้ควารหลอมาตบลอนเตนยอง่ะเกมาเกันนะเชียร์เลลเมอนอเกนเดออุ นะบัดดูบัดทีเนี่ยนอบตคิดว่ามาเจอเวเนอากัะเสมมยเยี่ยมมัทีนี่ละตละ aggregate ก้อนเนเลยว่าดูปัสสาวะโพทิพุก้พบกันเดกันเดตาชอตเธอเราเกิดสักไม่แม้ในประดูป่าเนี่ยอาการประตูตามาล่อเนี่ยเอาเวซี่โอ้เดือตาสุดตาซอตาเบล่ะแต่ลูโก็มาเจอเนี่ยบ้านล้อแม่ปลาสาบดูตาโก้บ้าเกวทอลีเอออากันเธออาดูมา နော်အခုဒါနဲ့တလောင်းအတော်လေကေရော့စာနဲ့ပတိဘကေကညောဖို့စိမအတားကျူကိုကျူတတ်မှာကျော်ကလုကာခေယူဖြစ်ပါ့မာကျောသင်တမှုလာလေပဒိုးပရနက်တူဟာတာကိကျန်လေလာကေရော့စာနော်တပွဲမော့ပူပါခင်နေခေါ်လှူစာတက်ခိတဲပြင်းလောပဲတဲမာလာတတ်တဲလော့နော်တာကလန်နဲ့ကေထော့အဆာလေပူလာအဟိုတတ်စုကိနောစာကြောဖြစ်ပါအတားကျူလောကုနောနော် โอเคยันาะเอาไว้ได้ไหมตากสูดคารอก๊จซเตปบ้ากัเมื่อกีมาดอบ้าสุดสิปลอกก็ได้เลยตากลูคาบิดเรีมุกจูเฉดเตคีซอนเนี่ยทีด้เขาอยากกวากูไว้ได้กว่าหกกว่ส้เนาะย่งี้จะกดรื่อบ้าก็ดีบ้าเนาะเตะรับอลสอหบ้าเคลเซอร์บ้าตั้มือเจดอกกบีเจมันะเป๊วะ အုန yeah. so the so the ်းအခေါ်ပလိုဇာလဲကလီကလာချော်တလဲသတ်စက်ကော့တော့ဘွယ်နော်တာကျုပ်ခွလဲတာကိုခါနေအဝရလည်းဘွာဖိုဒီဖိုဆာယယ်လီဖိုနေလိုကိုကိုမူနာဒဲလာဘတ်ထွိုင်းနလည်းအလူကိုကန်လည်းဒော့ဒော့ဘွယ်စဲကဘကွာလာတောချူခလေနော်အုန်းလဲကလီစော့ကောလိုဂျိုကောမဲရဲလဲကောလာမဲရဲလဲကတ်ဆူလဲမဲရဲနော်တာလောတာကလေလဲတာကိုကိုတာကျူဘူယန်နေနဲဒီကေရမဲတာချူတာခြားပဘော်ဒီ เลโกปูตะเลสาตรคลือบาตุ้นหลวตะคลือบาโคนตนี้เกทอปาผือตาชุดตาชาเนาะเอาได้เมตากระสอดตะขาเลยเด็ชชมลาเลยดบเว้ไม่กว่าเลยเอ่อยูทูบโจตากระสอดเสนผัดด้วเสว่ากัที่เวลาเนาะนาเกลมืดนาคอเพชรกว่ามือเสือนารนเนี่ยปว๋ละกัโดเว้ได้วิดีโอดูชมลาเลยตะคลือบาตาตากรบ้าให้ปูเพลสาะมุนเ ကတဲမှာရနေတော့ထော်လတလလထဘူချိုခလလထလထတော့ဘွက်ကညူဖူကူကတဲ့စီဘလစီအဒုတ်အာအဘယ်တော့တာယူကျောပါကဲတာဘူ